ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ครับ ตัวนี้คือสวนพุทราพ่อเป็งนะครับ ไผก็คงจะรู้ดีถ้าเอ่ยว่าพ่อเป็งเนี่ยนะครับ ในด้านทำการเกษตรสวนพุทราครับ ครับ ตัวนี้นะครับ จุดนี้เดี๋ยวนี้นะครับ แตกกำลังเริ่มจะปักหลักมัดแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัดแต่งมานี่ประมาณวันที่ 5 กุมภา นี่ก็เข้ามีนานะครับ จะปลายเดือนมีนาไปแล้ว กำลังปักหลักมัดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าการที่ต้นไม้ผมมันเจริญเติบโตเร็วแบบนี้นะครับ พอเฮาตัดไป พอแตกยอด เฮาให้อาหารเลยนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีผสม แล้วก็ผมจะผสมอินทรีย์ก็คือฮิวมิกพลัสนี่ต้องผสมอยู่ในหลุมด้วยนะครับ เพื่อมันจะบังคับให้ปุ๋ยเฮาละลายได้ดีนะครับ ฝุ่นละลายได้ดี มันจะซ่อยให้รากนี่หากินอาหารออกได้ดี จะมาถึงปุ๋ย ถึงปุ๋ยคอกทันทีเลยนะครับ ฮิวมิกพลัสนี่มันจะขยายตัวแบบที่ทำให้รากนี่ออกหากินอาหารได้ไวครับ เฮาต้องให้รอไว้ทั้งปุ๋ยคอกก็ต้องซ่อยเขานำ ทั้งใบก็ต้องซ่อยครับ ตัวนี้จะทำให้การเจริญเติบโตไวที่สุดครับ เบิ่งของผมเดี๋ยวนี้ตัด เริ่ม ลางต้นก็เริ่มดอกตูมเลยครับ กำลังแหละครับ ครับ คงจะตามเป้า คือถ้าตัดไปนับแต่มื้อตัดไปก็ประมาณ 5 เดือนคือได้เก็บผลผลิต นี่ครับ ดอกออกแล้วครับนี่ กำลังเริ่มนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเฮาให้อาหารเขาเพียงพอ เบิ่งให้ดีนะครับ เสริมก็ต้องซ่อยนะครับ คือผมบอกแนะนำล่ะ ปุ๋ยนี่คือฮิวมิกพลัสนี่ต้องซ่อยเขานำนะครับ จะพ่นทางใบก็ได้ ให้ทางดินก็ได้นะครับ จะทำให้ต้นไม้เฮาเจริญเติบโตได้ไวมากๆเลยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผลที่ดีที่สุด อันนี้ผมแนะนำนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าอยากได้ตัวนี้ เฮาจะสั่งทางคุณไพโรจน์จั่งซี้ก็ได้ หรือจะสั่งจากผมตรงเลยจั่งซี้ก็ได้นะครับ จะบ่ยากเลย ถ้าสั่งทางบริษัทเพิ่นก็คือคุณไพโรจน์นะครับ สั่งเพิ่นเลยได้เบิด สั่งจากผมก็ได้ สั่งจากเพิ่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ครับผม คือลืมแนะนำนะครับ ที่การเฮาให้ปุ๋ยคอก ให้ปุ๋ยเคมีนี่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับ จุดระหว่างต้นนะครับ มันจะห่างกัน 3 เมตรของผม ขุดจุดกลาง จุดที่เฮาวางให้สปริงเกอร์ของน้ำ ต้องให้น้ำได้ถูกเขาถูกปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีฮิวมิกพลัสเพราะว่ามันจึงจะมีความชุ่มมันจึงจะละลายออกไปให้ รากออกมาหากินได้ดีครับถ้าเฮาไปไว้โดยบ่มีน้ำให้ก็บ่มีประโยชน์หยังครับตัวนี้พยายามนะครับขอให้มีน้ำเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับให้จุดกลางให้เขาได้กินนำกันสองต้นเขาจะกินนำกันเลยนะครับตัวนี้ให้เปียกไว้ ก่อนอื่นนะครับถ้าฝนตกใส่ได้ก็โอเคได้แต่ถ้าบ่มีฝนนี่จังได๋ก็ให้จุดที่เฮาให้น้ำนะครับฮิวมิกพลัส ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกอยู่ในจุดเดียวกันนะครับมันจะทำให้ต้นไม้เฮาเจริญเติบโตได้ไวที่สุดเลยครับแบบนี้ลองทำเบิ่งครับถ้าพี่น้องยังบ่ทันได้ทำแบบนี้ ทำแบบผมแนะนำเบิ่งนะครับครับผม